แคลเซียมคือแร่ธาตุที่มีอยู่ในร่างกายมากกว่าแร่ธาตุอื่นๆ ซึ่งโดยปกติแล้วแคลเซียมจะทำหน้าที่ร่วมกันกับฟอสฟอรัสในการช่วยทำให้ฟันและกระดูกแข็งแรง แคลเซียมและแมกนีเซียมจะช่วยกันทำให้หัวใจและเส้นเลือดแข็งแรง นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมน้ำหนัก บรรเทาอาการนอนไม่หลับ ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ และยังลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกเสื่อม และโรคกระดูกหักได้อีกด้วยค่ะแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายจำเป็นต้องหาจากที่อื่นนะคะ เพราะว่าไม่สามารถสร้างเองได้ และตามที่เรารู้กันว่าอาหารที่มีแคลเซียมสูง ได้แก่นม ชีส ปลาตัวเล็กตัวน้อยที่สามารถกินได้ทั้งตัว แคลเซียมสามารถหาได้จากทั้งผักและผลไม้เช่นกันค่ะ คนที่มีปัญหาแพ้นมวัวแล้วกลัวว่ากระดูกของตัวเองจะขาดแคลเซียม เราก็สามารถที่จะเลือกกินอาหารบางประเภท ซึ่งอาหารที่มีแคลเซียมสูงและช่วยบำรุงกระดูกได้ดีไม่แพ้นมวัวก็มีดังนี้ 1. ผักใบเขียว ผักใบเขียวนี่ถือว่าเป็นแหล่งแคลเซียมชั้นดีที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้าตำลึงขี้เหล็กบรอกโคลีใบชะพลูหรือผักโขม ผักใบเขียวเหล่านี้เราควรจะรับประทานให้ได้ทุกวันค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยเติมแคลเซียมให้กระดูกแล้ว ผักใบเขียวก็ยังมีสารอาหารและแร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกายมากมาย ช่วยในการบำรุงเม็ดเลือดแดง ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆ และยังช่วยควบคุมน้ำหนัก กินแล้วไม่อ้วนอีกด้วยค่ะ 2. ปลาซาดีน ปลาซาดีนหรือปลากระป๋องก็มีแคลเซียมอยู่สูงนะคะ โดยปลากระป๋องที่เรารับประทานได้ทั้งก้าง ถือเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีต่อร่างกาย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีราคาถูกหาซื้อได้ง่ายอีกด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีข้อเสียเหมือนกัน นั่นคืออาจจะมีโซเดียมสูง ถ้าเกิดใครที่ต้องการควบคุมโซเดียม ก็อาจใช้วิธีไม่กินน้ำซอส หรือเลือกแบบสูตรลดโซเดียมลงก็ได้ค่ะ 3. ถั่วเหลือง ถ้าเกิดใครแพ้นมวัว ลองหานมถั่วเหลืองมาดื่มแทนก็ได้นะคะ เพราะว่าในถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากถั่วเหลือง ก็จะมีแคลเซียมอยู่สูงเช่นเดียวกัน สำหรับน้ำเต้าหู้ 100 กรัม จะให้แคลเซียมอยู่ที่ประมาณ 25 มิลลิกรัม ถ้าเกิดเรากินเต้าหู้เหลือง 100 กรัม จะได้รับแคลเซียมสูงถึง 160 มิลลิกรัมเลยล่ะค่ะ 4. ธัญพืชต่างๆ ธัญพืชจำพวกงาขาว งาดำ เมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ ก็สามารถช่วยเติมแคลเซียมให้กระดูกของเราได้เหมือนกัน แคลเซียมในธัญพืชก็จะมีปริมาณพอๆกันกับการดื่มนมวัวเลย ยิ่งโดยเฉพาะงาดำจะยิ่งมีแคลเซียมอยู่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราไม่ชอบดื่มนมวัว ก็สามารถดื่มนมธัญพืชพวกนี้แทนได้เหมือนกัน 5. กุ้งแห้ง กุ้งแห้งตัวเล็กปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะ จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 134 มิลลิกรัมค่ะ อาหารไทยก็มีหลายชนิดที่ใช้กุ้งแห้งเป็นส่วนประกอบ และนอกจากกุ้งแห้งแล้วในกะปิก็มีแคลเซียมอยู่เช่นเดียวกัน กะปิประมาณ 100 กรัมจะให้แคลเซียมสูงถึง 1,560 มิลลิกรัมค่ะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าแค่แคลเซียมที่ได้รับจากการกินอาหารอาจจะไม่เพียงพอและต้องการกินอาหารเสริมแคลเซียมวันนี้เราก็มีวิธีเลือกอาหารเสริมแคลเซียมมาฝากกันด้วยนะคะเริ่มต้นจากดูที่ปริมาณที่ได้รับในแต่ละวันโดยในแต่ละช่วงวัยเราก็ต้องได้รับแคลเซียมในปริมาณที่แตกต่างกันค่ะยกตัวอย่างเช่นในช่วงเด็กอายุประมาณ 1-10 ปีควรต้องได้รับแคลเซียมประมาณ 800-1,000 มิลลิกรัมส่วนในวัยรุ่นอายุ 18-25 ปีควรได้รับแคลเซียมประมาณ 1,000 มิลลิกรัมในวัยกลางคนอายุ 30 ปีขึ้นไปควรได้รับแคลเซียมประมาณ 1,200 มิลลิกรัมต่อวันเพราะร่างกายจะไม่ค่อยสะสมแคลเซียมแล้วทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนได้โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ระหว่างตั้งครรภ์และผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนควรได้รับแคลเซียมในปริมาณ 1,200 มิลลิกรัมเหมือนกันซึ่งนอกจากที่เราจะทานอาหารที่เราชอบแล้วก่อนที่เราจะเลือกซื้ออาหารเสริมแคลเซียมมารับประทานถ้าเกิดเรารู้ว่าตัวเราเองควรที่จะได้รับแคลเซียมในปริมาณเท่าไหร่ก็จะทำให้เราสามารถเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ 2. ต้องดูที่การดูดซึมของแคลเซียมด้วยในท้องตลาดเวลานี้มีอาหารเสริมแคลเซียมหลายยี่ห้อหลายประเภทมากเลยนะคะแคลเซียมที่เราเห็นได้บ่อยๆก็อย่างเช่นแคลเซียมฟอสเฟตแคลเซียมแลคเตตแคลเซียมคาร์บอเนตและแคลเซียมกลูโคเนตโดยแคลเซียมแต่ละประเภทเขาจะมีการดูดซึมได้ไม่เท่ากันรวมถึงการกินแคลเซียมแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันด้วยบางประเภทจำเป็นต้องกินพร้อมอาหารเท่านั้นถึงจะออกฤทธิ์ได้ดีรวมถึงบางชนิดก็ต้องกินควบคู่กันกับวิตามินดีเพื่อช่วยในการดูดซึมแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลือกกินอาหารเสริมแคลเซียมชนิดที่ร่างกายดูดซึมได้ค่อนข้างดีปัจจุบันจะมีแคลเซียมแอลทริโอเนตมาเป็นตัวเลือกค่ะแคลเซียมชนิดนี้ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากถึง90%ช่วยในการเพิ่มมวลกระดูกได้และลดอัตราการเกิดโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วย 3. ดูที่โรคและผลข้างเคียงการกินแคลเซียมมากเกินไปก็สามารถส่งผลทำให้เกิดโรคกับร่างกายได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดร่างกายมีแคลเซียมมากเกินจะเกิดการสะสมและทำให้เสี่ยงต่อโรคนิ่วในไตมะเร็งเต้านมหินปูนในเต้านมหินปูนในหลอดเลือดและหลอดเลือดตีบตันได้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียงถ้าหากต้องการจะกินแคลเซียมก็ต้องใช้วิธีจำกัดปริมาณไว้ไม่ให้เกิน 1,500 มิลลิกรัมต่อวันรวมถึงบางคนที่เป็นโรคประจำตัวและมีการกินยาประจำบางชนิดการกินแคลเซียมก็สามารถยับยั้งการออกฤทธิ์ของยาได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะกินอาหารเสริมแคลเซียมผู้ป่วยควรต้องปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะไปซื้ออาหารเสริมมากินเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ